คุณหลอกให้ผมโอนเงินให้คุณเป็นหมื่นๆแต่กลับบอกว่าไม่รู้จักผมงั้นเหรอถ้าไม่อยากมีปัญหาทางกฎหมายหรือปัญหาชีวิตก็ระวังตัวให้ดีนะครับคุณแก้วผมบอกไว้เลยเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆพอผู้ชายคนนั้นพูดจบก็รีบเดินออกไปทันทีแล้วป้าก็มาพูดกับแก้วแก้วพูดกับเขาดีๆหน่อยสิลูกเดี๋ยวป้าจัดการเองอย่าทำให้เขาโกรธมากกว่านี้เลยนะลูกเขาเป็นคนใหญ่คนโตแถวนี้นะแก้วมองหน้าป้าด้วยความเอื่อมละอาป้าป้ายังเข้าข้างเขาอีกเหรอแล้วป้าก็มาร้องไห้อ้อนวอนกับแก้วป้าเลี้ยงแก้วตั้งแต่แกเด็กๆอุ้มชูเลี้ยงดูส่งเสียทุกอย่างแกจะใจดำกับป้าขนาดนี้เลยเหรอแก้วพอแก้วได้ยินแบบนั้นนิ่งน้ำตาคลอหนูไม่เคยลืมบุญคุณของป้าค่ะที่เลี้ยงหนูมาแต่บุญคุณที่ป้าเลี้ยงหนูคือการหลอกใช้หนูแบบนี้น่ะหรอมันก็ไม่สมควรหรือเปล่าคะป้าป้ารีบตอบกลับป้าก็แค่หวังดีอยากให้หนูได้ดีลูกพอแก้วได้ยินแบบนั้นก็พูดต่อดีจากการที่หนูไม่มีสิทธิ์ในตัวเองเหรอคะหนูว่าสิ่งที่ป้าทำมันไม่ใช่ความหวังดีแต่มันคือการตอบสนองสิ่งที่ป้าต้องการต่างหากป้าลืมไปแล้วเหรอคะหนูมีแฟนแล้วและที่ผ่านมาหนูขอบคุณป้าทุกอย่างเลยนะคะที่เลี้ยงหนูมาแต่ครั้งนี้ป้าทำเกินไปค่ะหนูไม่สามารถอยู่กับป้าได้ไม่ว่าใครจะพูดว่าหนูอกตัญญูหรือยังไงหนูไม่สนแล้วค่ะหลังจากนี้ก็ต่างคนต่างอยู่แล้วกันนะคะพอพูดจบแก้วเดินออกจากบ้านทันทีบางครั้งจุดจบของคนโกหกไม่ใช่การโดนจับได้แต่คือการอยู่คนเดียวและป้าก็นั่งบนถ้ายายแก้วไม่ทำแบบนี้แล้วก็ผู้ชายพวกนั้นก็ยังคุยกับฉันอยู่แหมกำลังคุยกันดิบดีเลยทุกอย่างต้องมาพังหมดถ้าไม่มียายแก้วแล้วเขาคงไม่สนใจฉันโอ้ยไม่น่าเลยยายแก้วนะยายแก้วและแล้วป้าก็ต้องอยู่คนเดียวตามลำพังอย่าใช้ความหวังดีบังหน้าความเห็นแก่ตัวชีวิตคนเราไม่ใช่ของเล่นใครถ้าบุญคุณแลกกับการโกหกมันไม่เรียกว่าบุญคุณหรอก